สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมา สรุปแนวทาง ตำลาวครับผมหลังจากที่ วันศุกร์ออกไปครับพี่น้องเนาะ011ออกเบิ้ลครับผมออกเบิ้ล11บนแล้วก็20ล่างครับพี่น้องเนาะครับ011 20ครับผม ครับสำหรับแนวทาง ที่ จะได้รับชมรับฟังในคลิปนี้ก็จะเป็นเทิงสรุปครับพี่น้องเนาะสรุปตัวเลขเส้นแน่ๆเพิ่นเขาเพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องที่ได้เบิ่งไปนำกันเด้อครับผมแล้วก็ ในส่วนของ ปล่อยต่องวดก็มีครับพี่น้องเนาะ3สำนักเช่นเคย พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและ ก้าวมาเชียร์ครับ สำหรับ02วหันก็มีอยู่ 3-4 เซียนครับผมที่เพิ่นให้เขาแต่ว่าจะเป็นตัวกลับเด้อครับผม สมัครจะเป็น02แล้วครับ อย่างที่เคยเป็นมาครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์ตัวที่2ลงล่างอีกแล้วครับผมครับ ว่าหันเพิ่นให้ เด่นมากจะเป็น3ตัวที่2จะเป็น0ครับผม3บ่มาครับผมเหมือนงวดว่าหัน3บ่มา0มาลงล่างออก20งวดว่าหันกะเพิ่นให้ บน6ล่อง7 6บ่มา7ลงล่างอีกครับพี่น้องเนาะเป็น57สังเกตเลขเพิ่นให้ดีเด้อครับผมถ้าตัวที่1บ่มาตัวที่2ก็จะเป็นลงล่างทันทีครับผม นี่แหละครับพี่น้องแนวทางตัวเลข แล้วก็เซียนหลักร้อยเช่นเคยครับผม อาจารย์คนโคราชครับพี่น้อง เข้าศูนย์ครับ เอาในคลิปนี้ครับผมไปเบิ่งน้ำกันเทิง ปล่อยต่องวด3สำนักเด้อครับพี่น้องก่อนที่จะไป รับชมรับฟัง ในคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขอขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางสรุปตำเล่ากันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม งวดว่าหันเลขออก
โอ้
011 20ครับผม
เสียเสียนแล้ว
แม่นสอสอเสียเสียนเลย
เอาเถ่าพันอีกที่เจ้าของเด้อ
20ครับ
โอ้อาจารย์โคราชยังว่าแอบ
หลักร้อยแม่นครับอีนี่อาจารย์นี่
เนี่ยเปลี่ยนกันกับพี่ประไก่เอ้าแต่ว่าพี่ประไก่มันเขาวะ
ครับ ครับเมื่อวานมีประกายเข่าอาจารย์บ่เข่าสลับกันอยู่นี่แหละ
โอ้
ครับ เอาสองสำนักนี่เข่าได้ครับผมเสียนกระทุ่มแบนเข้าวิ่ง0แล้วก็ประกบคู่02ครับผม คนโคราชกับ02หลักร้อยก็เข่า
ยากอยู่เนาะนี่ยากนี่
11นี่ บ่มีเลยครับผม
ยาก ยากค่ะท่านผู้ชม
ครับ อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ นี่ก็02ครับผม
ปาด02หลายสำนัก
เนี่ย3สำนักแล้วครับผม02 พ่อไพบูลย์ เหมือนเช่นเคยครับพี่น้องเลขตัวที่2จะลงล่างอีกแล้วครับผม
อืม
ว่างหันกับ7ลงล่างอีกแล้วครับผม หลักร้อยเพิ่นกับเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะหลักร้อย0ครับพ่อไพบูลย์
เท่าแต้มเดียว
แม่น3ไม่มาครับผม0มาลงล่าง
1100
พ่อลาดพร้าว เขาตัวเด่นครับผม2กับ1ครับพี่น้องเนาะแยกกันไป
เฮาเข้าบ่ล่ะเฒ่า
ชุดนี้ บ่มีศูนย์
โอ้ย
ครับเสียดาย
ทีมงานนี่
ทีมงานนี่เขาตะเด่น2
บ่ไหวบ่ไหว
ครับ
<laughs>
อาจารย์เอเขาเลขติดบนล่าง0กับ1ครับผม0กับ1สำหรับอาจารย์เอ ครับ แม่นางกับเขาเลขติด1เลขวิ่งเข้า2ครับ ส่วนมากกจิต1 1บ่มีแหละครับผมเอาปล่อยต่องวด3สำนักให้พี่น้องซี่เบิ้งเช่นเคยครับผม ครับ พ่อลาดพร้าว งวดนี้ได้สูตรที่1ได้4กับ5สูตรที่2ได้5กับ8สำหรับเด่นเดินดี เด่นบนล่างได้1 2 3แล้วก็ เก่ามาเชียร์ได้5 6 7เป็นงวดวันที่18ได้ครับพี่น้อง งวดวันที่18ครับผม ศุกร์หน้าครับพี่น้องเนาะเจอกันอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเพิ่นกะ หยุดสงกรานต์ให้กัน
ป๊าดค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อ
วันจันทร์ ครับวันจันทร์กับวันพุธนี่คือ เพิ่นบ่ออกครับผม ไปออกอีกที่
อืม
วันศุกร์ที่18 จังได้
แต่ว่าเพิ่นส่งข้อมูลมาก็อาจสิแม่นอยู่เดะเนาะเฒ่า
แม่น
หรือว่า FC แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ไปเจอกันอีกที่กับ18แล้ว ก็จะมีถ้าเสี้ยนใดเพิ่นมาก่อนครับผมอย่างเช่นพอไพบูลย์ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็ ลงให้ก่อนเก่ามาเชียร์ก็สิมาลงได้ครับผม
อืม
ในทยอยลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับผม3สำนัก ส้นหาอยู่ดีเนาะ
ห้าตัวเดียวเราก็มาประกบกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดตัวพุ่นเฒ่า
เกือบรูดหา
ก็เลยบ่เอามา
ครับ
ดึงออกมา
แต่ว่าจังใดพอรัดพาวก็ต้องมีให้เห็นแล้วครับผม
อืม ปัดมาเบิ่งคลิปในเด้อค่ะท่านผู้ชมเทียเลขสิออก
ลองเบิ่ง แม่น เดี๋ยวมีหยังมาฝากครับผม
ปานเลขไทยอรดเนาะ
ครับ
ปานเลขไทย
นี่แหละครับผมเอามาสรุปแล้วก็ปล่อยต่องวดเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับผมจังใดก่อนวันศุกร์หรือว่าวันศุกร์ก็จะมาสรุปอีกทีหนึ่ง
อืม
สรุปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม
ปัดอาจารย์โคราชแม่พี่ประกายรู้จนบ่
แม่น
อืม เปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยนกันเขาลักลอยสลับกัน
ออกตัวกลับตัวนี้เลขออก20
ครับ สาม
320บ้านเฮาเลยเนี่ยเฒ่า
แม่น วนเปลี่ยนอยู่นี่แหละ
320บัดนี้สิออก30ดิถ้าเบิ่งเด้อ เพราะว่า ลาวสิไป30ดูกับป้ายทะเบียนรถเฮาเนาะ
ครับ
592มือเลยค่ะท่านผู้ชม59แล้วก็มา45ก็แม่นเด้
สี่หาอีกอยู่ในหันละเอา
โอ้ยท่านผู้ชม
นี่นะครับผม
ปล่อยต่องวดเนาะ
ปล่อยต่องวดสามสำนักแคป เป็นข้อมูลไว้ก่อนครับผมพ่อลาดพร้าวเด่นแดนดีและก้าวมาเชียร์ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวพ่อไพบูลย์มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเดี๋ยวพอไฟบุญ
พ่อไพบูลย์
ครับที่
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเข้าอันนั้นเนาะเฒ่าไอ้ตัวที่สองเห็นไหม
เขาตัวที่สองแล้วก็อยู่ล่างเพียงเพิ่นว่า ว่าหันกับ เพิ่นให้6กับ7ตัวที่สองกับ7ก็ออก57ก็ลงล่าง วันนี้3กับ0ก็เข้า0ลงล่าง
แต่ว่าศูนย์บนศูนย์ล่างดิเฒ่า
อ๋อนั่นเป็นหลักร้อยแม่น
ศูนย์บนศูนย์ล่าง
ครับ
ตัวนี้พวกเขา สองงวดติดบ่
สองงวดแล้ว
เริ่มแต่สอง
ครับ
คันว่าแต่สองมาพอมันเป็นจังไดบุค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับ งวดวันที่18พุ่นเด้อครับพี่น้องบัดนี้เจอกันอีกครั้ง ครับไปลุ้นกันอีกครั้งคือวันที่18แต่ว่าช่วงนี้ นำเชียร์ พารวยก็จะมีที่เด็ด ลงให้พี่น้องที่เป็นประจำเด้อครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ แต่ว่าวันที่18ก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับผมอย่างเช่นพอไปบุญถ้าเพิ่นมา ก่อนครับผมเพิ่นมาภายในมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อสิครับพี่น้องเนาะนำเชียร์ พารวยก็จะลงให้พี่น้องซี่ครับผมหรือว่า อีกหลายๆเซียนที่เพิ่นมีเวลาว่างครับผม คำนวณเสร็จก็จะนำเสนอเลยครับพี่น้องเนาะ ครับเอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์ พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น แนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับวันที่16แล้วก็ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งตำลาววันที่18เด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ